81คูณ30 โบเปิดเช็คดวงเหรอ When is reward นี่ไงโบมาแล้ว ใครไว้ในโปรตุเกสแมนยูออบูโน่เฟอร์นัน บูโน่เฟอร์นันส์ไมจีโชคดีครับโบ เฮ้ย FUT Birthday ว่ะ FUT Birthday ว่ะ ใครวะเนี่ยมุนเดสลีก้าว่ะโบ ว้าว อะไรวะเนี่ยไมจีกรอส <laughs> ของดีเลยว่ะ กับใครอะแด <laughs> ผมตัวอะไรวะเนี่ยโบ ถ้าโบอยากแชร์นะโบก็เปิด PP แล้วก็เปิด ELITE SEASON ไมจีแต่ถ้าเกิดโบอยากดองก็ดองได้โบ ว้าวสามแคมเปญไมจี Winter Wildcard ล้วนๆ Winter Wildcard ล้วนๆยูฟ่า Dream Chaser ว่ะโบ ว้าว เดี๋ยวผมเคลียร์ใน Play 5เดี๋ยวผมมาต่อในดิสครับคุณไทแลนเดอร์ เดี๋ยวผมเคลียร์ใน Play 5ก่อนโบ เดี๋ยวผมมาต่อในดิสครับ เกรว่ะโบหน้าไม่ได้ตัวบูเลยว่ะโบ โคตรคุก แฟนตาซีเหรอ เอาว่ะแรดฟอร์ดซอนฮึงมินว่ะ สเปนกลางลุกโบลาลิก้า มี potential ป่าวะไมจี เฟอร์มีนเปล่าไม่ใช่เฟอร์มีนว่ะ ซันเซ็ตว่ะโบ กับซินยาคอฟโบกุลิตดัน 86 บวก One of Four ครับโบ Here we go ฮะ แดง พิตะ เปจอครับโบ เคลลี่ ใน promo ที่ออกได้ยากขนาดนี้ ตาอีกแล้วเบรโดฮิวาเฮ้ย เลเอาเปล่าเลเอาเปล่า <laughs> potential เปล่าเฟอร์มีนอ่ะมันเก่งแล้วมันก็แบบรออัพเต็มมั้งแบบมันเข้าชิงอ่ะบาซ่ามันเข้าชิงโบ คนเลยคิดว่าอาจจะอัพได้มากกว่านี้เออ90แฮร์รี่เคน fodder ว่ะ ELITE SEASON จาก Elite Division การลูสเกตว่ะ การลูสเกตว่ะโบเซนเตอร์แบ็กโปรตุเกสเฮ้ย เฮ้ยริคาโดคาวาโยเปล่าริคาโดคาวาโยฮีโร่เปล่าโบ นั่นไง ลิกกี้คาวาโยลิงเกลเคเลส FUT Birthday ว่ะโบ กับหูฟูลิชเฮ้ยโบอย่าลิกกี้คาวาโยฮีโร่อ่ะโบรางวัลเลเวลผมจะคีย์เวสุดท้ายเลยโบ <laughs> เองนี่กะว่าแบบว่าเอาให้บวมๆไปใช่ปะเองกะให้แบบมันบวมๆไหมไอดีเองอะเอาแบบบวมๆแบบเต่งๆเลยอะกะว่า Immortal อะไรมามึงโดนกูแน่ฮะ Team of Season อะผมว่าประมาณ3 week นะ Immortal 2 week จบน่าจะมาแล้วผมว่า เอาว่ะได้เปโดผมอยากได้อะผมยังไม่เคยได้เปโดเลยโบ ได้คามาวิงก้านูเมโล so rare ELITE SEASON ครับแชท Here we go ได้ Future Star โบ Future Star Center Back ฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกเฮ้ย ฟันไดเหรอ ฟันได birthday เหรอ ไม่ใช่ละสตาร์ oh my god ดูดเป็นไปได้ยังไงวะโบ Oh my god 1 mil ไม่จีเฮียเป็นไปได้ยังไงวะ
รู้หรือไม่ 30% ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ Thank you.
PlayStation อะของจริงเขาว่า เกินไปโบ เกินไปดูดเอ๊ะ PlayStation ขิงแล้วเหรอโบอยู่ div 3ปะหรือ div 2รางวัลเมื่อกี้โอเดกาดว่ะ เมื่อกี้ไปชุบอยู่ div 3หรือ div 2อะเป็นล้านเลยพี่ ใช่ครับเดี๋ยวสตามโบ div 3 OP โบ ELITE SEASON let's go เอ้ยเหมือน FUT Birthday icon เลยว่ะ right back อังกฤษเทรนปะเจียดและเทน rate โคตรสูงโบ แต่ไม่รู้มันไล่ rate ไปนะ my G ไม่ใช่เทนว่ะ what อู้วอลเกอร์ไอคอน เปิดตี ว้าว ว้าว เฮ้ยวอลเกอร์ราคาเท่าไหร่วะโบ เกือบล้านเหรอ โอ้โหเฮียไม่ได้ยิงจากกับสตัมเลยโบวอลเกอร์ damn ไอ้เฮีย PlayStation ลุกเป็นไฟ ได้ไซเอมิลี่ดูดีอยู่โบเอ้ยเริ่มตื่นเต้นแล้ววะใครอยากเปิดตอนนี้กำลังแจกโบอย่าน้อยหน้าไม่อย่าน้อยหน้าอย่าน้อยหน้า ไปอีกแล้วโบ Team of the Year Team of the Year โบ Team of the Year ใช่ลุ้นกันแล้วมึงลุ้นแล้วมึงใครใครใครอย่างนั้นมันก็TY แล้ววะโบ รางวัลไรวะได้เปเล่ what โจเบลลิงแฮม evo โบเย่ this guy love เบลลิงแฮม family my G defending 79 โอโคทีมโบโคโค เอาแล้วอ่ะ ให้ไวครับกูโบมาแล้วโบ ไปต่อโบ ตอนนี้กำลังแบบกราฟพุ่ง my G ELITE SEASON กำลังกราฟพุ่งโบแฟนตาซีแชทแฟนตาซีแฟนตาซีกลางรุกเอาบดีเปเล่ปะเอาบดีเปเล่ฮีโร่เชี่ยวันนี้แบบ ได้เห็นการ์ด rare ๆเยอะเหมือนกันนะเอาบดีเปเล่ว่ะ ถ้าเป็นแรดฟอร์ด เป็นโรดิโก้ซอนนี่ไฮนะฟูลิกโบกาดไปจีโบกาดวันอฟโฟ85บวกแชทจากปามังกรบางแสนปามังกรบางแสนโบแมดดิสันดูเดือดเดือดดาน คือเป็น trick กับว่าโบกดเลือกตัวแรกไว้ก่อนไหมจีเป็น trick เหรอมันเป็นแบบ trick เหรอไปจีตอนนี้ต้องบอกว่า PlayStation ถือว่าเริ่มมาดูดีมากๆ นูเมโลว้าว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 นูเมโลเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวกุ๊กกูแอนนอนเดสปะโอ้โหโบ โอ้โหโบเหมือนฮาเมสกับ น้องไบรท์เมจี <laughs> ที่สรยุทธ์อ่ะกับน้องไบรท์อ่ะ อ่ะซิกนาย ซิกนายเปิดด้วยโมเรโนเมจี มากับ อาโนพาเมอร์เฮียอาโนพาเมอร์ไอ้เหี้ยชื่อเหมือนยี่ห้อน้ำเลยว่ะ ชื่อเหมือนน้ำไม่นี่เลยอะ น้ำชาผสมน้ำมะนาวเลยโบอาโนพาเมอร์ Let's go โบ กาสรูทเกตว่ะ เราเห็นสตัมไปล่าสุดนะโบ เราเห็นสตัมไปล่าสุดนะ โฮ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  แฟรงก์เฟิร์ตว่ะ แทรป แทรปแทรปกับ โอลิแฟนวัตกินโบเฮ้ย ขอเห็นวีล่าหน่อยโบ ไหนอองลีดิฟทูโอพีวีล่าโบมีคนบอกมา กราสลูสเกอีกแล้วแชท DDM ฟูลิชเนี่ยฟูลิชปะ ใช่ไหมถ้าเกิดผมจำตำแหน่งไม่ผิดนะ ดอร์ทมุนว่ะ กรอส กับโอลิแฟนวัตกินนะเกนโบเชี่ยมาแบบสองซองติดเมจี potential ว่ะ เอาว่ะ ได้เช็คโควิดเมจีเอาไปขายได้โบ ราคากำลังแรง เดี๋ยวนี้มันเรียงแพ็คให้ใหม่ ใช่ใช่มันเรียงให้แบบใครคนไหนเหมือนกันมันจะโรเป็นกลุ่มๆไว้ให้โบ ที่อวด <laughs> เขาก็โชว์ให้ดูเขาไม่ได้อวดโบเขาแค่ให้ดูว่าเออทีเขาเป็นแบบนี้นะ อะไรเขาไม่ได้อวดเมจีโบอย่าคิดลบได้ป่าวะ <laughs> เบื่อไอ้พวกคิดลบอ่ะ จริงนะไหมนะ พวกนี้แม่งความคิดแม่ง negative เมจีเขาไม่ได้อวดโบแค่ให้ดูเฉย ให้ดูไม่ได้แปลว่าอวดโบ เอาโบ เรียบร้อยแชท good fodder let's go ELITE SEASON โบขอให้โบโชคดีแชท มาแล้ว Future Star ทุกคน Future Star กองหน้า ชอชอชอแมนซิตี้โบชอแมนซิตี้อันนี้ถ้าเกิดว่าโบได้double Future Star ใช่ปะล่ะ90 ชอกับ ยาโอ้โหลามีนยามาลเฮ้ย เอาไง เฮ้ย ขอดูราคาหน่อยโบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูราคาหน่อยโบ2 ล้านใน PC เมจีไม่ธรรมดาโบไม่ธรรมดา ใน PlayStation ก็เกือบ 2M โหยเชี่ยลามินยามาลเรียบร้อยโบ ชาว PlayStation โดนโค่นแล้ว PC เดือดเมจี เชี่ย PC เดือดว่ะโบลามินยามาลไอคอนขอให้โบโชคดีโบ ศักดิ์ศรีของชาว PC โบดาวกิจ The King of Mode ครับ ฟันเดอร์ซา บูมัน alright โบ อ่ะไปโบพรีเมียมใบเดียวโบ ใบเดียวก็ OP ได้แชทเอาใจช่วยโบ เอาว่ะเขาได้การลูสเกตโบ เอาใจช่วยไปจี LM เยอรมันฟูลิชปะ ฟูลิชฟูลิช จากสุดการ์ดโบโค ได้อยู่โบได้อยู่ฟอร์เดอร์ขอบคุณนะครับโบ ดีใจด้วยฟิวเจอร์ได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านโบ อู้ฮาร์เดอร์ว้าว ว้าว ลามเป็นไงโบผมว่าของดีราคาถูกของแชทฟิลิปลามอะแต่เป็นเราก็ได้วะ เอาไว้โบ Elite Division ELITE SEASON Division 1 Team of the Year Honorable Mention ไมจีเมสซี่ ฮาแลนด์มะ โบได้ใครวะเนี่ย โบได้ผู้รักษาประตูเหรอ แต่ว่าที่โบได้TY Honorable Mention ว่ะโบยังมีใครแพงอยู่ไหมวะ ชาเวเลียกับใครอะ ไมเมยอง โอ้ นายมี3 10ไป3บวกแล้วก็แคมเปญด้วยอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากไมจี เฮ้ยเฮ้ยโบ ได้เดลิกไมจีโอ้ยสูตรเปิดไวว่ะ Let's go แคมเปญเดิร์ดขอให้โบโชคดีชัด3ใบจับ 88 บวก alright Taylor Swift ไม่ใช่ อิคาดี้ไม่ใช่โบไบรเทน ว้าว อ่ะ ใบเดียวโบ Premium Season ขอให้โบโชคดีครับ โบได้FUT Birthday ผู้หญิงนะโบ โอกาสแตกประมาณ 99% โบ ไม่นะ โบได้ใคร โบได้ใคร แซม 88 ฟอร์เดอร์ ขอบคุณนะครับโบ Let's go chat โบได้แฟนตาซีแชทซอนเฮงมิน ชูเอมันนี่แรดฟอร์ดนะ เฮ้ยลีโอฟรีนานเปล่าลีโอฟรีนานเปล่า เหมือนบ๊อบบี้มัวเลยว่ะโบ เชียบ๊อบบี้มัวว่ะ กับบาคุเชียเฮ้ย แม่งถ้าเป็นลีโอแล้วมึงเอ้ย ถ้าเป็นลีโอแล้วมึงเอ้ยเรื่องเปลี่ยน ELITE SEASON ไปเพื่อน ไป ไป โบได้ เฮ้ย ไอคอน อันนี้ไอคอนปะ ใช่ไหมมันเป็นเหมือนไอคอน Future Star ปะมันมีขาวๆด้วยไอคอนปะ โอลิเซ่โอ้โห อ๋อ คานูฮีโร่กับโอลิเซ่เฮียแต่โอลิเซ่ร่างนี้so rare นะไว้โบ ว้าว โมเรโน สิบลามใส่เคมไร ผมว่าไม่ Shadow ก็ Hunter อะโบ ผมคิดว่านะ Let's go โบ ELITE SEASON here we go FUT Birthday ทุกคน FUT Birthday CM เฮ้ย ฟาวดี้เหรอ ฟาวดี้การลูสเกตเหรอเชีย so rare so rare โบ กับใครอะลาสกิน โอ้โหเฮียฟาวดี้นี่อย่าง rare จัดไหมจีมันจะเล่นได้เล่นดีนะโบ ดูมีราคาไหมโบ ฟาวดี้ตัว200,000แสนกว่า เชี่ยอย่าง rare มาดูว่าหายไป2 week ไหมจีทฤษฎี playtime เล่นได้ไหมโบ ทฤษฎี playtime แบบว่าไม่เล่นเกม2อาทิตย์ แล้วกลับมาเล่น week แรก จะเกิดอะไรขึ้นกับ ID ของเขากันแน่ครับ โชคดีโบทฤษฎี playtime 2อาทิตย์ เอาว่ะ ได้แฟนตาซีว่ะ LM ว่ะ บราซิลว่ะ แฟร์วินโยไม่ติด ติดอยู่ปะเฮ้ย โอ้โห มาร์ติเนลลี่เฮียแต่ล่างนี้ก็เฉยๆแล้ว มาเล่น เฮียไม่เล่น2 อาทิตย์ไม่จี ได้อยู่ <laughs> เอเห็นไม่เล่นเลยให้มาเล่นมาแทนครับโบเชียเอนี่พี่แก้เหมือนกันนะโบทำใจสบายไปจี Team of the Year Honorable Mention อยากได้เมสซี่ อยากเห็นเมสซี่ว่ะ โบได้ เฮ้ย แกลลี่เคฮิลฮีโร่อยากเห็นเมสซี่ว่ะ เมสซี่ได้ไหมเฮ้ย เมสซี่จริง <laughs> Yes เฮียไปตีลี่โบเฮียยินดีด้วยว่ะโบ Let's go โบ Premium Season Here we go โบกองหน้าเยอรมันว่ะ ว้าวไมบูกัดเหมือนเดิมปะใบเดียวบูกัดนะโบอาจินมีอะไรมาโชว์โบ Premium Season Let's go จินขอให้โชคดี Here we go โบได้การลูสเกตว่ะโบกองหน้าโจเดวิด ตอนนี้รีบ่าย2แล้วครับโบ มันรีบ่าย2แล้วครับ Elite Season Reward โบ let's go แฟนตาซีครับโบแฟนตาซีเซนเตอร์แบ็ก Who is that ได้แซม birthday ปะอ่ะฮะแซม birthday แซม birthday กับเปโตวิดโบเชียตัวจริงเชลซีดูกันนะ Let's go เปกเปอร์เปกเปอร์มากับ birthday เลยว่ะเซนเตอร์แบ็กเยอรมันว่ะ เฮ้ย ลูดิเกอร์ปะใช่ปะเนี่ย ลูดิเกอร์ล่างไหนอะโตแรไมจีมูเซียล่าโอ้โหเอาว่าจาเมา500,000ว่ะเชียดิฟ3 OP โคตร Elite Season แชท Let's freaking go FUT Birthday อีกแล้วว่ะ FUT Birthday ว่ะ LM เฮ้ย เออใครวะเนี่ย มึงใครครับเนี่ยไลฟ์ซิก หนูสาเหรอ โอ้โหนิโคลัสแจ็คสันบอ WB4 Let's check it out แชทอาราบา ดูไม่ดีเลยบอ Team of the Week เฮ้ย บลูเฮ้ยอะไรส่งขายได้ แบงบอD1 OP alright บอหลักแสนไมจี รางวัล D1 Elite Season Here we go ผมได้ Future Star โบผมได้ Future Star แชทอาราโฮอาราโฮการลูสเกตปะอย่าพลิกได้ไหม Yes Yes ผมได้อาราโฮโบ What โบโบโบทำไมมัน300,000วะไมจี ทำไม มันเหลือ300,000แล้วเหรอโบมันไม่ใช่ตัวเป็นแบบล้านแล้วเหรอไมจี
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.